กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมขาอยู่ตรงไหนกันมารวมตัวกันตรงหน้าจอก่อนเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะเก็บสิทธิ์ลุ้นทองตอนนี้ขึ้นอยู่ข้างเชอรี่แล้วตรงนี้นะคะสแกนเก็บสิทธิ์กันเยอะๆนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เงินรางวัลของเราเท่าไหร่คะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่ะอืม อืม ใช่ห้าพันด้วยห้าหมื่นด้วยนะคะ
นี
เพ่ราะว่าทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอุ้ยแบบใจป้ามากจัดไปเลยห้าหมื่นบาทแล้ววันสุดท้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
หนึ่งแสนบาท
ยังรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นสแกนเก็บสิทิธิ์ด่วนๆตอนนี้เลยค่ะ
จร ง ใช่ค่ะมาดูเรื่องราวความแซ่บของอแมนด้า
อืม
ฉันแบบ inner อแมนด้ามาเลยเออ
ยกไหล่ยักไหล่เออเป็นยังไง
อย่างที่ทราบนะคะเธอแบบว่าทั้งสวยมีทั้งมงมีทั้งไมค์ได้ร้องเพลงนะคะและที่สำคัญได้รางวัลจากการแสดงด้วยค่ะ
ค่ะ นี่
จากบทคุณเฟรมไงเมียน้อยจากลมเล่นไฟ
มันก็น่าหมั่นไส้จริงๆเรื่องเนี้ย
อแมนด้าบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอดีใจมากนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเล่นร้ายแต่ไม่ปังเท่ากับร้ายแบบเมียน้อยดังนั้นถ้าถามว่าเธอชอบบทไหนอยากเล่นบทเมียน้อยแต่ว่าชีวิตจริงอยากเป็นเมียคนเดียวไม่เป็นเมียหลวงด้วยนะถ้ามีเมียน้อยเลยแสดงว่าผัว
ค่ะ อืม ค่ะ นี่เออ ถ้าเป็นเมียหลวงแสดงว่าผัวมีเมียน้อยเออ
มีหลายคนเออนะคะใดๆเธอก็สู้แล้วก็เต็มที่ทุกบทบาทจ้างได้จ้า
ค่ะ เอ อ
เรารู้สึกว่า ในทุกๆอย่างที่เราทำเราแค่ต้องเต็มที่กับมันแค่นั้นแหละอืมแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณบทเมียน้อยเนาะ
ขอบคุณแบบเมียน้อย แต่ตอนอ่านคือชอบมากเลยนะคะ มันดูแบบ มันดูแบบเฮ้ยขอบคุณทุกคนที่ถึงแม้อยากจะตบเฟรม แต่ก็ยังเอ็นดู เพราะว่าคือตัวละครนี้น่าตบ
คือตัวละครนี้น่าตบ
จริงๆคือ